ฮะ ฮะ คนที่ฉันชอบนี่ฮะ ฮะ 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 โอ้ โอ้
เออเธอโอเคไหม
อะอืมฮะ
เออ
โอ้เออโทษทีเออ
เออเธอจะมางานปาร์ตี้ของฉันตอนหกโมงไหม
แน่นอนฮะ ฮะ หกโมงเหรอ ฉันต้องไปเตรียมตัวก่อน
ห้าชั่วโมงก่อนปาร์ตี้เริ่ม
อื ม อืมอืมฮะโอ้อ้า อ้าผ้าเช็ดตัวฉันอยู่ไหนเนี่ยเออ โอ้อยู่นี่ไง ฮะอ้า ตาฉันอ้า อ้า โอ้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  โอ้ในที่สุดเออโอ้ โอ้ เออ ไม่ได้การแล้ว ฮะ เออ ฮะ โอ้ฉันไปปาร์ตี้ด้วยสภาพนี้ไม่ได้หรอกเออฮะเออเออ ฮะ เออ ดีขึ้นหน่อยหืมเอออืม อืม อืมอืม อืม อืมอ๋ออ๋ออ๋อ ฮะพระเจ้าช่วยอาอา อ๋อเออเออเออไม่เออ ฮะเออ ฮะ อัจฉริยะจัง <laughs> ได้ผลแน่ฮะอืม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  อืมอืมอืมฮะอ่ะฮะ คิ้วของฉัน ไม่ อะไรจะช่วยได้บ้างนะ
ลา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 
ฮะ อืมอืมอืม ฮะ
ครีมกำจัดขน
ทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย
คนขี้แพ้ก็อยากเทบ้าง โอ้ ลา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 
ฮะ ฮะ
คริสโพสต์ภาพใหม่
ไหนเช็คหน่อยสิฮะ ฮะ ฉันต้องมีเล็บแบบนั้นบ้างฮะเออ อืมเลือกอันไหนดีโอ้สำหรับโอกาสพิเศษแล้วกัน อ่ะ อืม perfect โอ้
สี่ชั่วโมงก่อนปาร์ตี้เริ่ม
ต้องรีบแล้วอ๋อ อุ๊ยเออ
อ่า
ฮะ เออ
เออเออ
ฮะ ให้เป็นแบบนั้นไม่ได้หรอกอืมอือหือ อืมเออเออเออ ไม่ได้ผลแฮะอืมอืมอ่าฮะฮะเออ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  เออ อ้าวฮะ ฉันต้องแต่งตัวก่อนอ่ะอืม <gasps> ว้าวฮะ ฮะ <laughs> ฮะ ว้าว <laughs> กี่โมงแล้วนะ ถึงเวลาแต่งหน้าแล้ว โอเค อืมเอ่ออือฮึเอออืมเดี๋ยว ฮะ ฮะ มันไม่เข้ากับเดรสเลยนะ อืม ใช่ เธอพูดถูก อืม ฉันต้องลองให้หมด ฮะฮะ อ๋อ ไม่ อ๋อ ฮะอ่ะฮะ perfect ใช่ เยี่ยมเลย
ลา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 เอ๊ะ
เอาขอบคุณที่ช่วยนะ <laughs> อืม
เอ๊ะ
อ้าวสไตล์ใหม่ของเราสินะเนี่ย
อืมตามสบายจ้ะ
ฮะอ๋ออ๋อ
อ่าลิลลี่เธอสวยจังเลย
ฮะ ฮะ
อื ม
อืม ฮะ ฮะ โอ้ อ๋อเออ เออ เออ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  ให้ตายสิ ฮะอะไรเนี่ย
สามชั่วโมงสามสิบนาทีก่อนปาร์ตี้เริ่ม
ฉันต้องเปลี่ยนชุดอ๋อฮะ สว่างไป ฮะว้าว อืม ธรรมดาเกินเออ โอ้ โหเออนี่ของฉันเหรอเออเออ โอ้โหฮะเออ ฉันไม่มีชุดใส่เลย ฮะ รู้แล้วฮะ โอ้ นี่ไง
ของลิลลี่ตอนเป็นเด็ก
เอาโอ้โอ้อ่ะฮะโอ้อืม อ่าอ่าชุดนั่น อยู่ไหนนะโอ้ฮะนี่ไง ฮะ ฮะ อะโอ้อืมดูเหมือนฉันจะโตเกินไปนะเออ เออเออไม่เอานะเออเออเออ เออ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  โอ้ย เออ เออเออ อ่า อืมอืมอืมฉันทำได้เออเออโอ้ว้าวโอ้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 เออโอ้ไม่เอานะไม่มีเวลาแล้วเออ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 ฮะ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 เออเออเออฮะฮะชิวโอ้ไม่นะไม่ โอ้ไอ้นี่น่าจะช่วยได้อ่าฮะอืมเจ๋งเออ
อ่าลิลลี่
ฮะ
อ่าเออเออ
เออเออเออให้ผู้ช่วยฉันช่วยดีกว่าฮะอืม ฮะ ลง contour เข้าไปเออโทษที เอ่อ ต่อไป
ใช้พริกนะ เออ
เอาจริงดิต่อไป ฮะ
ใช้นี่
โอ้ใช่นี่แหละที่ฉันต้องการ ฮะ โอ้ฉันชอบแต่งแบบนี้จัง
ลิลลี่
ฮะ
เออแต่งได้ดีนะ
ขอบคุณค่ะแม่
เอิมไปซื้อของให้หน่อยสิ
แม่แต่หนูจะไปปาร์ตี้สายนะ
ไม่งั้นหนูจะไม่ได้ไปที่ไหนเลย
ก็ได้ค่ะแม่อืม เออรุนแรงจังโอ้โอ้ อืม ร้านเสริมสวยหรอ อืม อืมแต่ฉันไม่มีเงินหรอกอืม
เอาเงินไปซื้อของไปใช้เซ
แม่อย่าทำแบบนั้นนะ โทษนะคะแม่ ฮะ ขอบคุณค่ะ ฮะ ว้าวทุกคนจะต้องชอบแน่ๆเลย <laughs> ขอบคุณค่ะบายเออ อีกแล้วเหรอ เออ เออ ทำไมฉันถึงไม่เลือกไปซื้อของนะ ที่รักจ๋า เอานี้ไป ขอบคุณค่ะ ฉันรอดแล้ว เออเออแม่คะ
เฮ้ย
ซื้อของมาให้แล้วค่ะ
อืมเก่งมากฮะ
อ๋อ
ลิลลี่ไปซื้อชุดใหม่ซะนะลูก
โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ อืม เรียบร้อยอืมเนาะไวจังอืม โอ้ไง
ชุดมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ต้องตัวนี้แหละ <laughs> ฉันต้องน่ารักที่สุดในปาร์ตี้แน่ๆฮะอืม เออ
ชุดสำหรับไปปาร์ตี้ของคริส
อ๋อ
เอ่ออืม
อืม เออ ต้องซื้อชุดใหม่แล้วอืม ฮะอืมยาวไป หืมเออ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 สั้นไป ฮะ
ลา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 ฮะ โอ้ ฮะอ่ะหืม
ฮะฮะฮะหวังว่านี่จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ
โทษนะ
เออ
ลิลลี่บัตรแม่ไม่ได้ใช้ได้เรื่อยๆนะ
เออ อะ แต่ชุดนี้สวยนะ
สองชั่วโมงก่อนปาร์ตี้เริ่ม
ฮะ ฉันต้องทำผมแล้วฮะโอ้ ทำทรงไหนดีอ๋อ ฮะ อ่า อ่าอ่าอืมอืมอืม ฮะฮะฮะไม่ ฮะโอ้ไม่ใช่เรื่องจริงแฮะอืมอ่ะอ่ะอ่ะ ฮะ ฮะ ลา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 ฮะ ฮะ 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 ไม่ใช่เรื่องจริงนี่นะอืมฮะ อ่า ฮะ เริ่มกันดีกว่าอ่ะอ่ะ อืมเออฉันไม่ชอบอ่ะไม่จริงซะหน่อยฮะ ฮะฮะฮะฉันทำลงไปแล้วโอ้คริสจะเห็นฉันแบบนี้ไม่ได้ ฮะ ฮะ ยังม่วงอยู่ อ๋อ ทำไมกัน
อ่าลิลลี่ เออ ต้องเอาไปซัก เออลิลลี่ทำไมห้องถึงได้รกตลอดเลย ฮะ
แม่ไว้ก่อนหนูจะไปปาร์ตี้สายเอานะอ๋อ
เอ่อโอเค อ่ะลูกของฉันโตเป็นสาวแล้ว อ่า
อืมอ๋อ ฮะ ฮะ เออ เอาให้ตายสิเอ้าวันนี้มันวันอะไรเนี่ย อ๋อ เออ อืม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  เออ อ๋อ เดรสไปปาร์ตี้ของฉันโอ้ เออไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว อ่าหวังหวังว่าจะสั่งออกนะ อ่า เอ้า ฮะ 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 อ๋อ ฮะ
หนึ่งชั่วโมงก่อนปาร์ตี้เริ่ม
คริส
ลิลลี่เธอมาสั่งกันนะอืม
ไม่
ลิลลี่เกิดอะไรขึ้นลูก
แม่มันจบแล้วค่ะ
แม่ช่วยได้นะ
ฮะ เออ เออแม่หนูกลัว
แม่รู้ดีที่สุดจ้าลูกรัก
Today I'm perfect and I know that I am perfect, don't you forget. I'm perfect and I know that I'm perfect, don't you forget. Open up, give them a smile, your heart knows what to do. Then you saw there is a style, you see me, I see you.
รีบเลย
ว้าวคุณแม่แม่เป็นนางฟ้าของหนูฮะ
อ่ะลูกรักอ่ะลูกเหมือนแม่ตอนงานพรอมเลย
อืม อ่าโอ้ใช่จริงๆด้วย ขอบคุณนะคะแม่บายค่ะฮะอืม อืม อืม
เออ ลิลลี่เหรอ
อืม
เข้ามาสิ
ฮะ อ่า อืม ไหนปาร์ตี้ล่ะ
พรุ่งนี้แน่
ฮะ ฮะ
พรุ่งนี้หกโมง
พรุ่งนี้เหรอ คิวของฉัน ไม่เอานะ
เออเออเออ เออ อยากไปเดทกันไหม
คุ้มค่าอยู่นะ เออแน่นอน
โอเคขอแต่งตัวก่อนนะ
โอเค
เออ
อ่าต้องใช้เวลาสินะ
พร้อมแล้วล่ะ
เร็วจัง
ใช่
ฮะ
ถึงเวลาที่ต้องสารภาพกับเธอแล้ว เออ เออเออ นี่สวรรค์เหรอ อืม รับไป เอออืม
ตื่น ตื่นสิหมาตีตื่น เออไหนโอเคนะ
ไปเดทกันเถอะที่รัก
ฉันไปก่อนนะบาย
เหมือนเคยสินะ อ๋อ อ่า อืมอืม อืมอืมเปิดตรงนี้โอเค อ่า ว้าววิธีทำให้ได้แฟนงั้นเหรอฮะ ฮะ
ไงอาชี อ่า
โอ
ถ่ายสิใคร้เอ่ย
เออแอนเหรอ
ไม่ใช่
เออมาร์ตี้
ไม่
เออ
โอ้
ลิลลี่
ไม่
ซูเหรอ
ไม่ ฉันเองเล็กซี่
อ๋อดีใจจังที่ได้เจอเธอ
ฝากหน่อยนะ
โอ้โอเค
ขอบใจไปกันเถอะ
ฉันจะไปซื้อน้ำนะ
โอเค เป็นความรู้สึกที่แปลกจัง โอ้ เออโอ้ยโอ้ อ่าจังหวะไม่ดีตลอดเลย เออ เอาจริงดิเออ เออ
เอิมเล็กซี่
ช่วยด้วย อ่า ฉันเจอแล้ว
เออไม่เจอกันนะ
ไม่เดี๋ยวก่อนไม่
เออ โอ้
ไม่อย่าไป
โอ้
ไม่
โอ้
กลับมาก่อน
เฮ้ย
เขาทิ้งฉันไปอีกแล้ว
ดูนี่ฉันมีวิธีทำให้ได้แฟนด้วยนะ
ไปเอามาจากไหนนะ
ช่างเหอะ
โอ้ ฉันไม่ทำแบบนั้นแน่
เออเธอต้องทำนะถ้าเธออยากเดทกับเขาน่ะ อยากให้ฉันช่วยไหม
ฮะ เตรียมมาให้เลยเหรอ
เออเออ
อ๋อ
เออ เออเธอน่ารักจังเออเออ
ฮะ เอ๊ะ
That boy is mine, mine, mine. I'll freeze his heart. No girl is mine, mine, mine. I'll make him hot. He'll be mine, mine, mine. He will be gone. Don't mess with me, me, me. That boy is hot. Now he'll be gone. He'll be hot. Now he'll be gone. He'll be hot, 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 hot. Cold, cold, cold.
เฮ้ย
ขอบคุณ
เออเออ โอ้เธออยากไปเดทกับฉันไหม
ได้สิแน่นอน
ฉันอยากจะบอกว่าฉันรักเธอน่ะ
ที่รัก
เออเออเอา
ไว้เจอกันนะ
เขารักฉัน
เออเออ เออ
เขาน่าทึ่งไปเลย นายชอบเขาเหมือนกันไหม
แป๊บหนึ่งนะ
ทำไมหมาตีมีรูปฉันในห้องด้วยล่ะ ฮะ โอ้ ฮะ ฮะทำไมเขาถึงมีรูปของฉันเต็มไปหมดเลยล่ะ
เออโอ้โทษที นี่ของเธอนะ
ของฉันเหรอ
ฉันรักเธอ
ฉันก็รักนายนะ
เพื่อนรัก ของฉัน
กินให้อร่อยนะครับ
อื ม
อืม
ฮะ เอ้า
งอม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 อืม
โอ้พริกไทยหน่อยไหม ฮะ ชิวเออ
อ
เอีออุ๊ย
เอออี ฉันไปห้องน้ำดีกว่านะ
คุณทำอะไรเนี่ย
อี เออ
อ
เขานี่
อือ
ฉันต้องแก้ไขมัน
คุณครับ
ฮะ
จ่ายเงินด้วยครับ
เดี๋ยวแฟนฉันก็มาแล้วค่ะ
ร้านปิดแล้วครับ
ฮะปิดแล้วเหรอ โอ้ แต่ฉันไม่มีเงิน โอ้
จ่ายเงินครับ
โอ้ ฉันเกลียดนาย
โอเคกลับไปได้แล้วครับ เออ
อ๋อ ฮะ แม้แต่มาตีก็ยังมีแฟนเลย
น้ำมันทุย แหละ เฮ้ย เป็นคำแนะนำที่โง่เง่าที่สุดเท่าที่เคยเห็นมันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออโอ้เล็กซี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เขาทิ้งฉันไปอีกแล้ว
น่าสงสารเข้ามาก่อนสิเออ โอ้เธอไม่ควรเห็นมันได้เออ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  เออเออ เออ
ฉันพลาดอีกแล้ว
เออ
เป็นเดทที่ห่วยที่สุดเลย
เอ้ยช่างมันเถอะ เล็กซี่อย่าไปคิดถึงเขาเลย ฉันรักเธอมากนะ เออ เอ๊ะ
คุณจะเลือกใคร คนที่คุณชอบ
หรือเพื่อนรักของคุณคอมเมนต์บอกหน่อยสิ
เออ